เขายังจับได้แล้วก็เอามาขับรถนะครับแล้วก็ผมก็ยินดีที่จะมาเป็นพยานแล้ววันนั้นก็มีพยานหลายคนเลยถ้าท่านจะเรียกมาหมอพรทิพย์คุณสุทธิชัยยุนท่านอัยการอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้ผมก็จะมายื่นให้ท่านตรงนี้ว่ามันเป็นหลักฐานใหม่
อ๋อ
คือตอนนี้คดีเมาแล้วขับเนี่ยโดน
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ โยนทิ้งไปตั้งแต่
อ๋อ
พนักงานสอบสวน
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยใช้ หลักการที่ว่าบอสเนี่ย ถ้ามีแอลกอฮอล์ขนาดนี้ไม่สามารถขับรถได้
ครับ
ซึ่งเราพิสูจน์แล้วไม่จริง นะครับตรงนี้ก็อยากจะเอาหลักฐานนี้ให้แล้วอาจจะต้องรื้อคดีว่า บอสเนี่ยเมาแล้วขับจริงไหม
ครับ
ถ้ารื้อคดีแล้วบอสเมาแล้วขับอายุความสิบห้าปีนะครับยังไม่หมด ตอนนี้มีสองข้อหาก็คือว่า ประมาทขับรถชนคนตายแล้วก็เสพโคเคนถ้าตรงนี้ นะจะเป็นคดีที่สามว่าบอสเมาแล้วขับชนคนตายซึ่งตรงนี้มีอายุความสิบห้าปีแล้วก็โทษจำคุกถึงสิบปีครับ
สิบห้าปีนี้นับจากหน้าหรือนับตั้งแต่
อ่าตั้งแต่เกิดเหตุครับตอนนี้ก็เหลืออีกเจ็ดปีครับ
ครับผมครับ
ไปยื่น
คุณหมอโทรหาอาจารย์ยังครับที่จะมายื่นครับ
มาแล้ว
มาแล้วนะครับครับ
เขาบอกก็จะส่งคนมา
ขอช่วยเอกสารหน่อยครับ ขอช่วยเอกสารหน่อยครับ ขอขอ โอเคครับ
นะครับผม เขาบอกว่าจะส่งเจ้าหน้าที่ลงมา
อ๋อจะคุณหมออาจารย์ไม่ได้ลงมารับด้วยตัวเองครับ
ยังไม่รู้เลยนัดไว้แต่ว่า
ครับครับ
เขาบอกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะลูกเพจ ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ
มามาจากคุณพงษ์สวัสดิ์หรือเปล่า ไปที่ไหนให้ไปที่ไหน เฮ้ย
อาจารย์อาจารย์ได้ลงมาเองเหรอครับ
บอกบอกอาจารย์จะมารับผม วิชาบอกให้คุยกัน นะครับขอเอกสาร
ขอใบเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะลูกเพจรอสักครู่นะคะ
ยื่นที่เรียกต้องเอายื่นตอนยื่นตอนยื่น
นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะลูกเพจวันนี้นะคะทาง คุณหมอจาก ค่ะสวัสดีค่ะลูกเพจ ค่ะสวัสดีค่ะลูกเพจตอนนี้นะคะอีจันรายงานสดอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะวันนี้ค่ะ คุณหมอแท้จริงศิริพานิชนะคะเลขาธิการ มูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ยจะเข้ามายื่นหนังสือนะคะเป็นหลักฐานใหม่เนาะในคดีบอสอยู่วิทยา เพื่อชี้ชัดว่าบอสเนี่ยเมาแล้วขับไม่ใช่เมาหลังขับตามที่ ตามที่สำนวนในคดีบอสระบุไว้นะคะว่าบอสนั้นเมาหลังขับก็คือผลการ ผลการผลการพิสูจน์เนี่ยค่ะมาจากเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมนะคะ ทางมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ยจัดเปิดเวทีค่ะ เปิดเวทีสัมมนาตามหาความจริงบอสนะคะซึ่งได้มีการพิสูจน์จากอาสาสมัครหกคนซึ่งอาสาสมัครหกคนนี้เป็นคนที่ดื่มสุรามานะคะโดยการ โดยที่เป่าแอลกอฮอล์ของอาสาสมัครอาสาสมัครทั้งหมดหกคนเนี่ยรอบแรกก็คือเก้าโมง เก้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็รอบที่สองเนี่ย สิบโมงครึ่งห่างกันหนึ่งชั่วโมงผลปรากฏออกมาว่าแอลกอฮอล์ของแต่ละคนเนี่ยลดลงไม่เท่ากันค่ะลูกเพจลดลงบางคนก็ลดลงมากบางคนก็ลดลงน้อยซึ่ง จากผลพิสูจน์เนี้ย เมื่อเอาไปเทียบกับสำนวนในคดีบอสเนี่ย มันปรากฏว่ามันไม่ตรงกัน ผลการพิสูจน์ในวันนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบที่ มูลนิธิจัดขึ้นมาเนี่ย ระบุเอาไว้ค่ะคุณหมอก็บอกว่าในสำนวนบอสที่ที่บอกว่าแอลกอฮอล์ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะไม่จริงไม่มีความจริงเลยเพราะว่าแอลกอฮอล์ของแต่ละคนเนี่ยร่างกายของคนเรามันไม่เหมือนกันดังนั้นนะคะการที่แอลกอฮอล์ลดลงของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันดังนั้น การการที่บอกว่าแอลกอฮอล์ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงไหม ทางแพทย์ ในวันนั้นนะคะในวันเสวนาก็จะมี แพทย์คุณหญิงคุณหมอพันทิพย์ก็มาด้วยนะคะมาร่วมกันเป็นสักขีพยานและผลการพิสูจน์ก็บอกค่ะว่าผลการพิสูจน์ในวันนั้นนะบอกค่ะว่าแอลกอฮอล์ไม่ได้ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในวันนี้ค่ะคุณหมอนำผลการพิสูจน์ในวันนั้นนะคะมายื่นให้กับ อาจารย์วิชานะคะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการ อยู่ที่นี่นะคะสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะเดี๋ยวอีกสักพักก็จะมีการขึ้นไปยื่นด้านบนนะคะลูกเพจ นี่นะคะ
ไปอยู่ที่เดิม
นะคะ
อะไรนะครับ อ๋อ อันอื่นเนี่ยเราส่งเมลไปแล้วที่เราจะส่งทั้งหมด สี่
นี่นะคะการมายื่นในครั้งนี้เนี่ย
อัยการสูงสุด
เพื่อ
อัยการสูงสุดตำรวจ
รื้อคดีของของบอส
ผบตรแล้วก็อะไรนะท่านศิระ
ใน ในการขับรถนะขึ้นมาอีกเพราะในสำนวนเนี่ยเขาระบุไว้ว่าบอสเมาหลังขับ
กรรมาธิการ
นะคะ
แล้วก็ท่าน
เมาหลังขับแล้วทางอัยการสูงสุดก็ไม่สั่งฟ้องบอสสั่งฟ้องบอสในข้อหาเมาแล้วขับ
กฎหมาย
องค์กรอิสระ
ศาลอะไร
เอ่อคุณจิรายุ
คุณเจริยุวงศ์ทรัพย์
คุณศิระสำนักงานกฎหมาย แล้วก็อัยการสูงสุดกับผบตรแล้วก็อาจารย์วิชา
แปลว่ายื่นทั้งหมดหกที่ถูกไหมฮะ
ห้าที่นะฮะ
อัยการสูงสุดตำรวจผบตร
ตำรวจก็ผบตร
ตำรวจผบตรอันเดียวกันนะไม่ได้แยกคณะกรรมการใช่ไหมโอเค
ไม่ไม่แยกฮะ ไปยื่นเอ่อเมื่อเมื่อเช้านี้ฮะให้ผบตรกับอัยการสูงสุด
ไปแล้ว
แล้วก็ท่านศิระกับท่าน
เสร็จแล้วยังเพราะว่า
ศิระยัง
บ่ายเนี้ยจะไป
โดยช่วงเช้านะคะทาง คุณหมอแท้จริงเนี่ยได้ไปยื่นเอกสารต่อผบตรนะคะเมื่อช่วงเช้า
เดี๋ยวผมจะพยายามอย่างนี้นะจะถ้าเราบอก ผู้สื่อข่าวอยากได้ภาพที่ที่ถ่ายกับท่าน แต่ว่าท่านจะว่ายังไงผมไม่รับปากเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะคุณหมอแท้จริงก็จะขึ้นไป
ปกติเวลาสภาเขาให้ไปถ่ายข้างในกันนะแต่ผมยื่นคุณศิระเนี่ยถ่ายได้เลย
มอบเอกสารด้านบน ให้ท่านได้รับ
ทีนี้ไม่ได้เลยเหรอ
ไว้พิจารณา
ฮะ
รอตรงนี้อย่างเดียว
อย่างเดียวผมก็ต้องรอ
หมายถึงที่สภา
หมายถึงว่า
ที่สภาเขาให้ไปถ่ายข้างในได้เลย
เข้าใจที่สภาแต่ที่นี่รอตรงนี้
เขาหมายถึงที่สภา
ที่นี่ขึ้นข้างบนไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
ผมก็ยังต้องเดินตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีคนมารับ
คุณหมอประสานยังไงครับ
ผมคุยกับอาจารย์วิชัยเองเลย
อ่า
ท่านบอกว่าให้ท่านให้มายื่นกับท่านเอง
แล้วแกบอกให้รอวัน
ผมคิดปัญหากับเลขาเลขากฤษฎีกา เขาบอกว่ารอตรงเนี้ยคืออย่างนี้เมื่อกี้มีน้องคนมารับแล้วแต่น้องบอกว่ามารับหนังสือผมบอกไม่ใช่ ผมจะยื่นให้กับท่านวิชาแล้วน้องก็ไปแล้วหายไปเลย เอ๊ะไม่น่าช้า
โอเคนะคะลูกเพจเดี๋ยวรออีกสักครู่ค่ะ อย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นนะคะ การมายื่นเอกสารในวันนี้เนี่ยเพื่อจะรื้อคดีของ บอสอยู่วิทยาขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยอัยการสูงสุด ก็ไม่สั่งฟ้องบอสในข้อหาเมาแล้วขับ
นี่เปล่าอาจารย์วิชาอยู่ในรถนี่เปล่า นี่แหละ
ตอนนี้คุณหมอแท้จริงกำลังรออาจารย์วิชานะคะเพื่อที่จะมอบหนังสือเอกสารนี้แล้วลูกเพจเราอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ใช่
ใช่ น่าจะใช่นะ
เก้าเก้าเก้าอ่ะใช่
ใช่ใช่ อัปเดตในโพสต์กูแล้วมันเอียงไม่ได้อ่ะ
หมุนอีกแล้ว
ไม่ไม่แกไม่ไม่หลบไม่หลบ
ไม่ไป
พี่ปลดล็อก
แกไม่หลบคุณหมอ
ล็อกไม่ได้ล็อก เนี่ยไม่ได้ล็อก
เอาใหม่พี่นะ หมุนอีกรอบฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่มา
ออกแล้วเข้าใหม่อะค่ะ
จะสายหลายรอบแล้วเนี่ย
อ๋ออาจารย์มาแล้ว
เสร็จแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วว่า
มาค่ะตอนนี้อาจารย์วิชามาแล้วนะคะ มันจะอาจกระตุก ตุกตักนิดนึงนะคะลูกเพจ
ก่อนอะไรนะ โทษโทษโทษ
หมอแท้จริงนะครับอาจารย์
ผมถือให้อาจารย์ ผมถือให้อาจารย์
ครับผมนายแพทย์แท้จริงนะครับที่ได้นัดกับท่านอาจารย์ไว้ขอขออนุญาตเอาฝั่งไหน
ฝั่งนี้ก็ได้
ทีเดียวเลย
อันนี้เป็นหลักฐานที่ทางมูลนิธิเนี่ยได้ทำขึ้นมา โดยที่
โทษนะคะ
เมื่อตอนแรกเนี่ย พนักงานสอบสวนบอกว่าบอสเนี่ยไม่ได้เมาขณะขับไม่เมาหลังขับ ให้ข้อมูลตรงนี้ได้ไหมหรือมาให้จริงเนี่ยเฮ้ย ข้อเอามาจากตำราเล่มไหน
อืม
อ่าไอ้ที่ว่าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะแล้วสามร้อยแปดสิบเก้าที่บอกว่าไม่สามารถมาขับรถได้
อืม อืม
เอามาจากตำราไหนก็นี่เขาพิสูจน์กันเจ๋งแล้วอ่ะ
อืม
ใช่ไหมก็วันนั้นเอาคนที่โดนเคยจับสี่ร้อยก็ยังมีอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่ะคุณก็ต้องมาตอบแล้วคือผมอาจจะไม่ต้องไปทำอะไรตรงนั้นแล้วเพราะผมถือว่าตรงเนี้ยสุดๆแล้ว
อ๋อ อ่า
ได้รับ authority จากนายก
อืม
ไอ้เราไม่มี authority แต่เราคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ
อืม
คือถ้าทางการจบ แล้ว เราก็จบด้วย
อืม
เรื่องนี้มันก็จบสบายเขา
อืม
แต่ว่าเรารู้นี่ว่ามันไม่ใช่
อืม
เราทำงานเรื่องนี้มายี่สิบกว่าปีอ่ะเรารู้ว่าเหตุผลที่เขาว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เราก็พยายามพิสูจน์เลย
อืม อืม
โชคดีฮะ ที่มันไม่ต้องแพงมากในการพิสูจน์คือถ้าเรื่องนี้เป็นแบบความเร็วนะต้องไปเอาปออะไรนะเฟอร์รารี่มาชนในขณะความเร็วเอารถมาชนเออมา
เอารถมาเทส
test เราคงทำไม่ได้ แต่เนี่ยเราสามารถทำได้ เพราะว่าการกินอะไรเนี่ยคนสามารถจะกินแล้วก็วัดวัดได้เลย
ก่อนก่อนหน้านี้ในงานสัมมนาหนึ่งคุณหมอบอกว่าเคยในช่วงที่เคลื่อนไหวคดีบอสมีคนโทรมาขู่
อืม อืม อ๋อไม่ใช่เขางี้
หลังหลังจากนั้นมันยังมีอีกไหม
ไม่มีเขาโทรมาที่มูลนิธิเขาบอกว่าน้ำมันเนี่ยมันขวดละยี่สิบห้าบาท
เออ
มันถูกนะมันไม่แพง
อืม
ระวังจะไม่มีที่อยู่
อ๋อ
เราก็เลยเฮ้ยเราทำงานมา ยี่สิบ ปีเราไม่เคยโดนอย่างนี้
ครับ
เราก็เลยให้คนเนี่ยไปแจ้งความก็แจ้งความเรียบร้อยแล้วทั้งนั้นไม่มีอะไร
ไม่ไม่มีคำขู่อะไรเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี ครับขอบคุณมาก
ค่ะคุณหมอคะก่อนหน้านี้ไปยื่นมาที่ไหนแล้วบ้างคะ
เอ่อก่อนหน้านี้ก็ยื่นให้อัยการ
ค่ะ
ยื่นให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
นะแล้วก็มายื่นท่านวิชา แล้วต่อไปเนี่ยจะไปยื่นให้กรรมาธิการของสภาผู้แทน ก็คือคุณศิระเจนจาคะที่เขาเป็นประธานตรวจสอบ
อืม
แล้วก็คุณจิรายุห่วงทรัพย์ที่เป็นประธานร่วม อันนี้ของทางสสเขาครับ
ค่ะอันวันวันนี้มายื่นกับท่านอาจารย์วิชา
วิชา ใช่ครับวันนี้
เป็นยังไงบ้างคะท่านบอกอะไรบ้าง
ก็ ท่านบอกเลยโอ้ยขอบคุณนะครับ แล้วก็ท่านจะเอาไปดูว่าหลักฐานตรงเนี้ย มันเป็นยังไงใช้ได้ไหม
ค่ะ
แล้วถ้า ยังสงสัยอาจจะต้องขอให้ผมเนี่ยมาเป็นพยานโอเคไหมผมก็บอกว่า <laughs> ยินดีที่จะมาเป็นพยานให้ครับ
ค่ะตอนนี้มีความเป็นไปได้ไหมที่จะรื้อคดีของเมาแล้วขับของบอสขึ้นมา
เป็นไปได้สิครับ เป็นไปได้ คือเรามีหลักฐานใหม่ มันไม่ใช่หลักฐานเก่า หลักฐานเก่าคือบอกว่าสามร้อยแปดสิบเก้าขับรถไม่ได้ นั่นคือหลักฐานเก่า
ค่ะ
วันนี้เราพิสูจน์แล้วว่าสามร้อยแปดสิบเก้ายังขับรถได้ เราคือเขาบอกว่าลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกชั่วโมงเนี่ย เราทดสอบเลยโอ้ย ชั่วโมงนึงบางคนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่เท่ากัน แล้วคุณหมอพรทิพย์อ่ะที่ทุกคนก็ยอมรับ ท่านก็ confirm ตรงนี้ นะ แล้วก็ทางอัยการก็บอกว่า เอ้า ถ้าเราพิสูจน์ได้งั้นก็เป็นหลักฐานใหม่ เอาไปยื่น เพราะฉะนั้นกรณีเมาแล้วขับ อาจจะถูกรื้อขึ้นมาใหม่
อืม
ต้องใช้คำอย่างนี้นะ
ค่ะ
รื้อขึ้นมาใหม่ แล้วถ้าสมมติพิสูจน์ได้ นะครับ บอสอาจจะโดนคดีเมาแล้วขับชนคนตาย ซึ่ง มีอายุความ สิบห้า ปีนะฮะ แล้วโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปีครับ
อืมโอเคขอบคุณค่ะคุณหมอ ค่ะ